สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้น้องนิทานจะมาทำอะไรครับ
จะมาเปิดเงินรางวัลของรายการกอรมนครับ
ครับเงิน
ฉะเชิงเทรา
เงินในซองนี้จะประกอบไปด้วยอะไรบ้างครับ
เงินรางวัลชนะเลิศ สามพัน บาท แล้วก็เงินนักเตะยอดเยี่ยมของน้องนิทานแบ่งให้เพื่อนๆเท่ากันครับ
โอเคครับถ้างั้นเรามาเปิดกันเลย ดูสิลุ้นมากเลยครับ อันนี้ยังไม่ได้เปิดดูเลยนะคะ เปิดครั้งแรก โอ้ยกี่บาทน้องนิทานนับสิ
หนึ่งร้อย สองร้อย สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อย หกร้อย แล้วก็อีกยี่สิบบาท
โอ้ยเป็นเงินรางวัลแรกใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ที่หามาได้ด้วยตัวเองใช่ไหม
ใช่
อ้าวแล้วเงินนี้น้องนิทานจะเอาไปเก็บไว้ไหนครับ
เออในกระปุกครับ
อ๋อเก็บในกระปุกแล้วเอาไปฝากธนาคารใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ดีใจไหมภูมิใจไหม
ภูมิใจมากครับ
โอเค ในการแข่งขันครั้งต่อไปก็ต้องตั้งใจเหมือนเดิมนะครับ
โอเคครับ
โอเค บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้น้องนิทานตลอดมานะครับ
ขอบคุณครับ